โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับตามที่น้องๆขอมาเลยนะครับอยากให้พี่แจกโค้ดฟรีๆนะครับวันนี้พี่มาแจกยับๆเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของโค้ดดาบคู่นั่นเองนะครับโอ้โหใครอยากได้ฟังกติกาดีๆนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกฟรีๆพร้อมกับโค้ดแบบ แถมเพิ่มเติมแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็จะมาสอนวิธีการสุ่มเผ่า V4 ยังไงให้ได้นั่นเองนะครับบางคนเนี่ยอยากได้เผ่า V4 นะครับก็จะมีแบบซื้อแล้วก็แบบสุ่มมันเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายเนาะสำหรับเรื่องของเผ่า V4 นะครับบอกเลยว่าได้จริงแน่นอน 100% นั่นเองนะครับผมมาโอเคก่อนเริ่มนะครับเดี๋ยวพี่ขอรีวิวรหัสนี้ก่อน นะครับรหัสนี้เนี่ยก็คือทางแอดมินขอให้พี่มารีวิวนั่นเองนะครับรหัสนี้ก็จะเป็นเผ่ามนุษย์นะครับผมในราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่ากี่ร้อยนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูของในตัวดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเราจะเริ่มอย่างแรกก็จะเป็นทางด้านของ Awakening นะครับนี่ก็คือเป็นเผ่า V4 นั่นเองครับโอ้ยโคตรตึงนะครับสำหรับเผ่ามนุษย์นะครับทีนี้ เรามาดูทางด้านดาบคู่โอเด้งนะครับดาบคู่โอเด้ง mastery 376นะครับอันนี้ก็คือจะสุ่มพวกดงพวกดาบอะไรประมาณนี้สุ่มเคียวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีผลมืดโอ้โหครบทุก skill เลยนะครับนี่ เฮ้ผลมืดครบทุก skill ครับของจริงครับนี่ นะครับ mastery 176นะครับใช้ได้ทุก skill เลยนะครับมาพร้อมกับหมัด superhuman mastery ตันๆครับผม mastery 600ตึงๆครับนี่ mastery ตันครับถ้าใครดวงนี้คือจะได้หมัด god ไปนั่นเองนะครับโอ้โหตึงๆเลยครับทีนี้เรามาดูทางด้านซ้ายมือบ้างนะครับในกล่อง item มีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวพี่จะเลื่อนดูเลยนะครับผมนี่ก็จะมีดาบคู่โอเด้ง mastery 376นะครับมีเคียว350 mastery นะครับแล้วก็จะมีดาบเบเซนโตมีไซเบอร์ นะครับผมมียามะทูชิตะนะครับโอ้โหดาบเยอะนะครับแล้วก็จะมีกีตาร์นะครับผมโซกีตาร์เนาะ mastery ยังไม่เก็บนะครับแล้วก็ยังมีหนังสติ๊กมีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับนี่ของมีประมาณนี้เลยนะครับและที่สำคัญได้ผลสปิริตมาด้วยโอ้โหเป็นผลแดงเลยนะของโคตรดีเลยนะครับแล้วก็จะมีผลอื่นๆด้วยผลพระผลฟินิกซ์นะผลประตูใหม่นะครับโอ้โหของเยอะจัด มีกระจกนะครับให้ทำเผ่า V4 เพิ่มได้อีกโอ้โหโคตรคุ้มโคตรดีโคตรตึงนะครับสำหรับรหัสนี้นะครับเงินเบลี96ล้านนะครับนี่นะครับ96ล้านแล้วก็เงินเบลีเงินม่วงเนี่ยนะครับผมเงิน fragment นะครับเงิน fragment เงินม่วงเนี่ย 70,000 โอ้โหตึงๆไปเลยนะครับเลเวลตันนะครับผมแล้วก็ค่าพลังตามนี้เราสามารถ restack ได้นะถ้าเราใส่โค้ดเนาะนะครับรีค่าพลังได้นั่นเองอยากเล่นสายไหนก็ตามใจชอบเลยในส่วนนี้นั่นเองนะก็จะเป็นเผ่ามนุษย์นี้เลยนะครับมาทีนี้ น้องๆก็อยากรู้กันแล้วนะครับว่าเผ่า V4 มันซื้อยังไงมันสุ่มยังไงนะครับมีโอกาสได้หรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในเว็บ Red Shop เลยนะครับใครที่อยากเข้าลิงก์เว็บนี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็จะเป็นเว็บนี้เลยนะครับเว็บ Red Shop นั่นเองนะครับนี่หน้าปกจะเป็นแบบนี้นะครับเข้ามาหน้าแรกกดลิงก์เข้ามาแล้วให้เรากดสมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยจากนั้นกดที่เติมเครดิตหรือเติมเงินตรงนี้นะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับแล้วก็กดที่ซองอ่างเปานะครับแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับถ้ามันให้เลือกรูปภาพก็เลือกไปนะครับแล้วก็ทำลิงก์ซองอ่างเปาเข้ามานะครับทีนี้ เรามาดูรู้ราคากันก่อนนะครับใครที่อยากสุ่มพี่ขออธิบายในส่วนนี้ก่อนหลายคนยังไม่เข้าใจ นะครับ59 บาทสุ่มไก่ตันเผ่า V4 ย้ำว่าไม่มีเกลือนะครับไม่มีเกลือยังไงครับผมก็คือ ถ้าเราสุ่ม ไม่ได้เผ่า V4 เนี่ยเราจะได้เป็นไก่ตันปกตินะครับสุ่มผลตื่นสุ่มดาบอะไรต่างๆนะครับจะไม่มีเผ่านั่นเองนะครับแต่ว่าเผ่า V4 มีโอกาสได้แค่ 0.3% นะครับหรือว่าประมาณถ้าดวงดีจริงๆนะ ไม่เกิน300 ครั้งนะครับอันนี้คือถ้าดวงดีจริงๆเพราะว่าเขาให้มา 0.3% นะครับก็หมายความว่าน่าจะไม่เกิน300 ครั้งนะครับแต่ว่าอันนี้อยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับอยู่ที่จังหวะนะครับเอาจริงๆอยู่ที่จังหวะจริงๆนะครับหลายคนก็ได้ไปแล้วนะครับเห็นพี่เข้าไปส่องในเพจเขานะครับผมในเพจ Red Shop เนี่ยก็คือน่าจะออกไป2รางวัลแล้วนะครับโอ้โหโคตรดีเลยนะแล้วเผ่า V4 มันไม่ใช่ถูกๆนะครับราคาปกติอยู่ที่400-500เลยนะครับเพราะว่ามันทำยากนะครับทีนี้ก็จะมีสุ่มไก่ตัน1 บาทด้วยนะครับไก่ตัน6หมัดโอ้โหดูในสต็อกมีเป็นร้อยมีเป็นพันเลยนะดูนี่และที่สำคัญตอนนี้เขามีเผ่ามนุษย์ V4 ก่อนหน้านี้มีเผ่ามิงนะครับเผ่ามิงหมดไปแล้ว นะครับพี่เห็นเขาลงช่วงเช้านะครับหมดไปแล้วเรียบร้อย นะครับผมกี่รหัสว่าน่าประมาณโอ้โหเป็น10เลยนะหมดขายดีจัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเผ่ามนุษย์ตอนนี้เหลือในสต็อก5 ID นะครับใครที่อยากซื้อเนี่ยสามารถมาซื้อได้เลย599 บาทเท่านั้นอันนี้คือการันตีเลยซื้อปุ๊บได้รหัสไก่ตันเผ่ามนุษย์ V4 เลยนะครับเราก็จะมีผลโมจิตื่นครบทุก skill มีดาบคู่โอเด้งโอ้โหวิธีการซื้อก็ง่ายๆครับผมให้เรากดสั่งซื้อตรงนี้ นี่นะครับเลือกจำนวนนะครับใส่จำนวนเข้าไปว่าเราจะเอากี่ ID นะครับ2 3 ID 4 ID ว่ากันไปนะครับแล้วก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายเขาด้วยนะครับอย่าลืมอ่านคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้ารหัสเป็นคลิปเดียวกันเวลาเดียวกันนะครับต่อกันเลยนะครับถ้ารหัสนั้นเข้าไม่ได้เราสามารถวิดีโอตรงนี้เนี่ยมาเคลมใหม่ได้นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีการซื้อนะครับวิธีการซื้อไก่ตันเผ่า V4 การสุ่มไก่ตันเผ่า V4 มีโอกาสได้แค่ 0.3% นั่นเองอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับลิงก์เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้ขอตัดมาที่เว็บปาปาท็อปอัพนะครับที่พี่ชอบมา ซื้อโค้ดแจกกันเองนะครับในส่วนเว็บนี้ก็จะมีหลากหลายโค้ดกันเลยทีเดียวตอนนี้พี่เติมเครดิตมา60 บาทเรียบร้อยนะครับทีนี้พี่จะมาแจกโค้ดเดี๋ยวพี่เลื่อนดู ดาบคู่ก่อนนะครับมันมีหลากหลายมากนะครับน่าจะเป็นดาบสะพายหลังอะนะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าดาบคู่ที่พี่จะแจกอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับผมราคา999 บาทเลยนะครับเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะปึ๊บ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 นี่ไงเจอแล้วนะครับเป็นดาบตัวนี้เดี๋ยวพี่ จะเปิดให้ดูชัดๆนะครับจะได้เห็นภาพชัดสำหรับดาบตัวนี้นะครับราคา999 บาทเลย นะครับดาบตัวนี้พี่จะแจกฟรีๆนะครับผมแต่น้องๆเนี่ยต้องกดไลค์นะครับ 5,000 ไลค์คลิปนี้ให้ถึง 5,000 ไลค์ภายใน 1 วันเท่านั้นย้ำว่า 1 วันนะถ้าไม่ถึงอดนะครับถ้าไม่ถึงอดนะสำหรับโค้ดดาบตรงนี้นะครับต้องถึงนะครับผมเป็นกติกานะครับต้องกดไลค์ช่วยกันนะเพราะว่าสมมุติถ้าคนดู 5,000 คนใช่ไหมนะครับ 5,000 คนต้องคนละไลค์ต้องได้อะประมาณนั้นนะครับต้องกดไลค์ด้วยนั่นเองนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าครบ 5,000 ไลค์พี่ปักหมุดแจกเลยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่ขอแจกโค้ดอื่นๆกันบ้างเพราะว่าตอนนี้พี่เติมมาเผื่อไงนะครับนี่60 บาทเนาะ60 บาทเดี๋ยวพี่จะแจกเป็นทางด้านของโค้ดอะไรอะมงกุฎมีดปะมงกุฎมีดใครอยากได้ปะหรือว่าใครยังไม่มีนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้นะครับเดี๋ยวพี่เลื่อนดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนมันอยู่แถวนี้แหละนะครับแต่เรายังหาไม่เจอมันเยอะนะโค้ดเว็บเนี้ย นะครับเราซื้อปุ๊บได้เลยสำหรับโค้ดนะครับผมพี่การันตีเลยเว็บนี้ได้จริงแน่นอนนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โห หลายโค้ดจัดหาไม่เจอเลยนะครับผมไม่รู้ว่าโค้ดมีดเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับเลื่อนหาดูก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่เจอเลย นะครับอ่ะน่าจะอยู่ข้างล่างแหละนะครับน่าจะอยู่ข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ โค้ด มันจะมีหลายโค้ดอยู่นะโค้ดราคาถูกๆอ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอแจกโค้ดนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่คลิกขวามาซื้อตรงนี้ก่อนอันนี้แจกไปสัก คนละ10 บาทเนาะแจกไป2โค้ดแล้วกันมากดซื้อเลยครับผมปั๊บนะครับนี่เอาไปได้เลยนะครับเป็น2โค้ดนี้นี่เห็นป่ะนี่ พี่วงสีน้ำเงินให้แล้วเนี่ยเป็น2โค้ดนี้เลยนะครับเป็น2โค้ดนี้เลยนะเอาไปใส่ได้เลยนะครับเป็นโค้ดฟรีๆเลยนะครับตามนี้นะครับทีนี้มาแจกเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะครับโค้ดมงกุฎอยู่ไหนเอ่ย อ่ะแถมโค้ดนี้พี่อีก เราแจกรัวๆวันนี้เราแจกรัวๆวันนี้เราแจกรัวๆเอาไปอีก2โค้ดครับนี่ไปกดใช่ไปเลยครับ ปั๊บ โอเคนะครับเป็น2โค้ดนี้ข้างบนล่าสุดเลยนี่ เป็น2โค้ดนี้เลยนะแจกฟรีๆครับโอเคเรียบร้อย ทีนี้มายังไม่พอยังไม่หนำใจยังไม่หนำใจตอนนี้เหลือเท่าไหร่ไม่รู้เหลือเครดิตเท่าไหร่ไม่รู้เจอแล้วนี่โค้ดมงกุฎมากดซื้อไปเลยโค้ดละ15 บาทใช่ไหมนะครับมากดซื้อสัก2 ID ไปเลยกดสั่งซื้อกดใช่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับอ้าวไม่พอจบแล้ว ได้โค้ดเดียวหรือเปล่าวะอ้าวโอเคได้โค้ดเดียวโค้ดเดียววะพอหรือเปล่าโอเคเรียบร้อยเป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมนี่โค้ด EAWNKFH3SV2L นั่นเองนะครับใส่ได้ถาวรฟรีๆเลยนะครับใครไวใครได้นั่นเองเอาไปใส่ได้เลยนะครับสำหรับโค้ด ฟรีๆจากช่องพี่เลยนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนวิธีการซื้อเผ่า V4 การสุ่มเผ่า V4 นะครับมีโอกาสได้แค่ 0.3% นั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่อยากซื้ออยากสุ่มลิงก์เว็บเลสช็อปอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับปลอดภัยแน่นอนไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน 100% นั่นเองนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ ครับว่าสวัสดีครับ